วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการอัปเดตซอฟต์แวร์ ของกล่อง IdeaSat รุ่น TOP TEN H21RF ให้สามารถ เซตช่องสัญญาณ RF out ในย่านอื่นๆได้นอกจากย่าน UHF เท่านั้น โดยการ เริ่มกดรีโมทไปที่เมนู นะครับ ให้เลื่อน เคอร์เซอร์ที่กระพริบอยู่ ให้มาทางขวา แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ฟันเฟืองด้านล่างสุด ทางขวามือนะครับ เป็นโหมดอัปเกรดซอฟต์แวร์ ให้กดปุ่มโอเค เสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนมานะครับ มาที่เมนูอัปเกรดโดย USB ซึ่งเราจะต้องมี USB Flash Drive เสียบด้านหลังกล่องนะครับ ดังนี้ แล้วก็จะต้องมีซอฟต์แวร์ที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ของ IdeaSat โดยซอฟต์แวร์ที่ใช้ นะครับ สามารถใช้ รุ่นที่เป็น H3 2 Remote ได้ เพราะว่าเป็นเมนบอร์ดรุ่นเดียวกันนะครับ โหมดปรับปรุงให้เลือกเป็น All Code อัปเกรดไฟล์ มันก็จะโชว์ชื่อไฟล์ที่มีอยู่ในแฟลชไดรฟ์ที่เราโหลดมานะครับ โดยไฟล์ที่เราโหลดมาจะเป็นอยู่ในรูปของ zip ไฟล์ให้เราแตกไฟล์นั้นออกมาลงแฟลชไดรฟ์ถ้าใครทำไม่เป็นให้คนที่ทำเป็นช่วยทำให้ แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ลงมาที่คำว่าเริ่มนะครับ แล้วกดปุ่มโอเค ก็จะมีคำเตือนขึ้นมาว่าระหว่างนี้อย่าถอด นะครับ เขาก็จะโหลดเข้า memory รอไว้ แล้วก็จะถามให้แน่ใจว่าคุณจะอัปเดตเข้าแฟลช ROM ในเครื่องหรือเปล่า ให้ตอบใช่ แล้วกดปุ่มโอเค แล้วก็รอสักพัก ช่วงเวลานี้ห้ามถอดแฟลชไดรฟ์ และห้าม ให้ไฟดับหรือถอดปลั๊กเด็ดขาด รอให้ครบ 100% นะครับ แล้วมันจะ reboot เครื่องอัตโนมัติ
ส่งกลับทั้งหมดนะ ไว้อยู่ใช่ปะ
รอสักครู่ เครื่องจะทำการเขียนแฟลช ROM แล้วก็บูตเครื่องมาอัตโนมัติก็จะเสร็จสมบูรณ์
บอกแกบอกไว้อยู่ใช่ปะ บอกกล้าเขียนให้พี่นิดนึงว่าเบอร์ไหน
เดี๋ยวกดเข้าเมนู
ว่าไม่เซ็นนะ
ไม่เซ็นคือ
เพราะว่าไหนไม่ได้ใช้ให้ตัดออก เราคุยกับเซลล์ไปแล้ว
ประมาณไม่เกิน 2 นาทีครับ
อันนี้ไหนที่ไม่ได้ใช้ อย่างเดียว เอาแล้วเขาไม่เซ็นรับงานให้ด้วยทำไมไม่ตีภาพแล้วก็เซ็นรับว่ะ
จะจับไปให้เป็นอะไรใบสำคัญ
แล้วเขาไม่จ่ายเงินด้วยไม่อะไรเลย
บอกคุยกับเซลล์ไว้นะ
โดยรุ่นนี้นะครับ มันจะมีพอร์ต HDMI ให้ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะถอดรหัสช่องที่เป็น High Definition ได้ โอเค ตอนนี้บูตเสร็จกลับมาแล้วเราก็ไปตรวจเช็คว่า กดเข้าเมนูนะครับ กดไปที่ ตั้งค่าระบบนะครับ เลื่อนไปทางขวาให้ฟันเฟืองด้านบนขวา กดโอเคนะครับ เลือกไปที่ระบบโทรทัศน์ นะครับ เราก็จะเห็นว่า ช่อง RF นะครับ กดเข้าไปก็จะมีตัวเลือกให้เลื่อนมา
เอาอะไร เอาอะไร
มีตอนนี้มีตั้งแต่ถึง U69 นะครับ แล้วก็ระบบ RF PG สามารถเลื่อนมาที่ระบบ PAL BG X EX นะครับ เราจะสามารถกำหนดช่อง RF out เป็นย่าน S band ได้นะครับ เราก็จะมี list รายการช่อง RF out ให้เราเลือกได้นะครับ ตั้งแต่ S21 จนถึง S41 นะครับ ก็มีช่อง 2 3 4 ช่องพิเศษต่างๆนะครับ ช่อง S ย่านต่ำย่านสูงก็มีครบ นะครับ โอเค เสร็จสิ้นกระบวนการครับผม